ก็ไม่ทราบว่าทางสโมสร manchesterunited นี่ดูฤกษ์ดูยามดูสภาพอากาศไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักที่อังกฤษตอน 3:30 ถึง 4 โมงครับ หลังจากนั้นฟ้าเปิดครับ แฟนๆก็มารอตลอดเส้นทางตั้งแต่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เป็นจุดเริ่มขบวนแห่นักเตะปีศาจแดงนะครับ มาจนถึงซิตี้ฮอลล์ครับศาลาว่าการเมืองนี่แฟนบอลเรือนแสนก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ นักเตะแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสแฟนๆนี่เฮฮาเริงร่าครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับก็ประกาศ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของสโมสรไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะสตาฟโค้ชโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆที่ให้การหนุนหลัง ครับที่เห็นไปนั่นก็คือบรรยากาศการเฉลิมฉลองแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 13 ของ manchesterunited นะครับก็เป็นการอำลาจากตำแหน่งของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ อย่างที่เห็นนะครับ ชาวเมืองแมนเชสเตอร์ ชาวอังกฤษและแฟนปีศาจแดงทั่วโลกครับแห่แหนมาที่ทาวน์ฮอลล์ที่ศาลาว่าการเมืองแมนเชสเตอร์นี่โอ้โหหลั่งไหลเยอะเหลือเกินครับ น้องๆ เยาวชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเรานะครับ โครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้องมาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
มันไหม
มันครับ
คนเยอะไหม
เยอะครับ แน่นด้วยครับ
แน่นด้วยนะ โอ้แต่มันนะ โอเค ทีมอะไรเป็นแชมป์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับจากเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษครับ สวัสดีครับสวัสดีเร็วสวัสดีครับ